ข้อ 4 นักร้องมีเงินเดือน มีสวัสดิการ มีวันหยุดให้ ถ้าเลิกจ้างกระทันหัน มีสิทธิ์ได้สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าไหม จำได้ไหมค่าเนี้ยที่พี่บอกไป <laughs> ข้อแรกมันเป็นค่าตกใจ ถ้าเลิกจ้างกระทันหันนายจ้างต้องจ่ายตามกฎหมาย
จำได้ครับ
A ไม่ได้เพราะมาทำงานเฉพาะช่วงกลางคืน B ได้เพราะเป็นลูกจ้างตามสัญญาจ้างแรงงาน มีสวัสดิการให้นะ มีเงิน
อะไรพี่หลอกล่อผมปะเนี่ย
<laughs> มีวันหยุดให้
<chuckles>
หมดเวลา
อ่า
5 วิแล้ว
ข้อบีครับ
ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นสัญญาจ้างแรงงาน
ครับผม
แน่ใจไหมคะ
ว้า
<laughs> แน่ใจไหม
ไม่ได้ใจครับพี่ <chuckles>
<laughs> มีเงินเดือน มีสวัสดิการให้นะ มีวันหยุดให้ น้องใหญ่เป็นฟรีแลนซ์อ่ะ
ครับ
เขามีสวัสดิการ เขามีวันหยุดให้หรอ
ไม่มีครับพี่
ไม่มี นั่นแปลว่าที่พี่พูดมากรณีนี้เป็นสัญญาเลย
สัญญาจ้างแรงงานครับ
แล้วน้องก็ตอบ B เพราะว่าเป็นสัญญาจ้างแรงงาน
ครับ ครับ
ก็ถูกต้องเลยนะคะผม
โอ้โหผมว่าหลงตรงอันนี้ลูกจ้างตามสัญญา
ก็คือว่าปกติฟรีแลนซ์อ่ะเขาไม่ได้มีสวัสดิการอะไร คือคุณทำงานผลสำเร็จของงานได้มาแล้วนายจ้างก็แค่จ่ายค่าจ้างให้ไง
อืม
เขาไม่ได้มากำหนดวันหยุดให้หรือสวัสดิการให้
ครับ
แต่ตราบใดก็ตามสมมุติน้องใหญ่เข้าไปทำงานแล้วเขาบอกเนี่ยสัญญาจ้างทำของเลยฟรีแลนซ์นะ แต่ฉันมีวันหยุดให้เธอมีสวัสดิการให้ อยู่ๆเนี่ยเขามาเลิกจ้างกระทันหันอ่ะผลตามกฎหมายคือน้องใหญ่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานเลย
อืม
ต่อให้สัญญาฉบับนั้นจะเขียนบนหัวเลยว่าฟรีแลนซ์
อืม ครับ
ก็ไม่ได้ เลิกจ้างกระทันหันก็ได้สิทธิ์จ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า
อ๋อ
ต้องดูให้ดี ถ้าเขาบอกฟรีแลนซ์เขาไม่มีสิทธิ์มา บังคับน้องใหญ่นะคะผม สมมติว่าเจอนายจ้างเขาเนียนเนาะ เขาบอกว่าเขาทำเป็นสัญญาจ้างทำของ แต่จริงๆเนี่ยมีการจัดวันหยุดให้จัดสวัสดิการให้เนาะ ซึ่งมันกลายเป็นว่าเป็นสัญญาจ้างแรงงาน อยู่ดีๆเขาเลิกจ้างน้องใหญ่กระทันหันเลย น้องใหญ่ก็จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายแรงงาน นั่นหมายความว่ามีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 118 กรณีที่น้องใหญ่ทำงานกับเขามาแล้วครบ 120 วัน แต่ถ้าไม่ครบ 120 วันได้ค่าชดเชยไหม
ไม่ได้ครับ
ใช่ แล้วก็เลิกจ้างกระทันหันก็จะได้สินจ้างในการบอกกล่าวล่วงหน้า
ครับ
ด้วยนะครับผม